สวัสดีครับทุกคนนี้พดนิวกับผมอีกครั้งที่ช่องชื่อช่องเซฟถ้าคุณกำลังมองหาปีกซ้ายตัวจี๊ดที่ทั้งเร็วทั้งยิงดีแถมคุ้มค่าในตลาด FC Mobile คุณมาถูกที่แล้วครับ วันนี้เราจะมาดูห้านัดที่ต้องมีติดทีม ถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันเลย เอินเริ่มต้นกันที่ควิชาคราสเคเลียในงบ ห้าสิบ ล้าน นักเตะหนุ่มจากจอร์เจียคนนี้ ถ้าคุณอยากได้ความเร็วทักษะการการเลี้ยงบอลแบบสายฟ้าแลบคราสเคเลียนั่นแหละคือตัวที่จะสร้างปัญหาให้กับกับแนวรับของฝ่ายตรงข้าม ราคาแค่ ห้าสิบ ล้าน คุณว่า สอง มาต่อกันที่ราฟาเอล เลอาปีกซ้ายจอมพลังจากจากมิลาน นี่คือปีกที่ครบเครื่องทั้งความเร็ว ความแข็งแกร่ง และการจบสกอร์สุดคม ถ้าคุณมีงบขึ้นมาหน่อยที่ ห้าสิบห้า ล้าน เลียวคือคำตอบที่จะทำให้เกมรุกของคุณร้อนแรงขึ้นแน่นอน ต่อมาเชียซาปีกซ้ายจอมสปีดจากอิตาลี นี่คือตัวจ่ายบอลแมนครอสบอลราคานี้แค่ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านเท่านั้น คุณจะได้ปีกซ้ายที่ช่วยทั้งรุกและรับคุ้มสุด สี่ ถ้าคุณอยากได้ตัวบุกที่สร้างศาสตร์เกมเก่งต้องฟิลโฟเดนจากอังกฤษเลยครับ ทักษะการจ่ายบอลเนียนกริบกริบพาบอลขึ้นไปแบบง่ายๆ ใครที่ชอบการบุกแบบสร้างสรรค์ราคา ห้าสิบ ล้านนี้ไม่แพงเลยนะ ห้า เดวิดจิโนลาสุดท้ายเดวิดจิโนลานักเตะระดับตำนาน ทั้งแข็งแกร่งทั้งเร็ว แถมยิงดีเป็นบ้า ใครที่ชอบการทำเกมรุกหนัก และคุมเกมกลางสนามจิโนลานี่แหละคือตัวเกมของคุณ ในงบไม่เกิน ห้าสิบ ล้านสเคเลียที่ถูกและคุ้มค่า หรือจะไปจัดเลวหรือโฟเดนที่ครบเครื่องเต็มพิกัด
Wow.
เลือกให้เหมาะกับสไตล์การเล่นของคุณ แล้วไปลุยกันเลยครับ อย่าลืมกดกดไลค์กดแชร์และติดตามกับช่องลิกวายครับ เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปแค่ดูนะครับเรียนครับไลฟ์ชาเก่ง ลองเน้นให้ชัด